ตอนที่ 6 ผลักประตูเข้าไป พ่อของหวังเฉียนได้ยินเสียงหันมาเห็นฉัน พยักหน้าให้ ฉันมองไปที่เตียงผู้ป่วย หวังเฉียนยังนอนหลับอยู่ ยังไม่ตื่น แม่ของหวังเฉียนถือกระดาษยันสีเหลืองอยู่ในมือ พระเจ้าก็กำลังฟังพ่อของหวังเฉียนพูดเรื่องไร้สาระ ฉันยื่นอาหารเช้าให้ โอย ยังไม่ได้กินกันเลยใช่ไหม กินตอนร้อน ฮ่าฮ่าแม่ของหวังเฉียนพูดว่าเกรงใจแล้วรับไป แบ่งของออก พอดี3คนแบ่งกัน จริงๆแล้วมีหนึ่งส่วนที่ฉันเตรียมให้หวังเฉียน พ่อของหวังเฉียนวันนี้เห็นฉันแล้วดูดีขึ้นเยอะ เหมือนได้ฉีดยาเพิ่มพลัง ตื่นเต้นตบไหล่ฉัน โอ้ยเสี่ยวเทียน ทำไมเธอไม่ถามฉันว่าทำไมถึงกลับมาเช้าขนาดนี้ อ๋อฉันไม่นึกว่าพ่อเขาจะถามฉันแบบนี้ เลยบอกว่าแล้วทำไมเธอกลับมาเช้าขนาดนี้ พ่อของหวังเฉียนทำท่าลึกลับยังกลั้นเสียงไม่อยู่ บอกฉันว่า เธอเดาไม่ถูกหรอก บ้านที่ฉันไปเมื่อวานทำอะไร เก็บของเก่า ฉันทำหน้านิ่ง โอย เธอรู้ได้ยังไง พ่อของหวังเฉียนตกใจมาก แม้แต่แม่ของหวังเฉียนยังเงยหน้าตกใจมองฉัน มีแค่พระเจ้าไม่สนใจฉัน กินปลาท่องโกต่อไปเอง คงหิวแล้ว ฉันเดินไปที่ประตูได้ยินเธอพูด พ่อของหวังเฉียนได้ยินแล้วชะงัก แล้วหัวเราะดังลั่นอะไรกัน เธอล้อลุงเล่นเหรอ ฉันยังงงว่าหวังเฉียนยังนอนอยู่บนเตียง ทำไมสามคนนี้ทำเหมือนไม่มีอะไร มีแต่พูดมีแต่หัวเราะ เมื่อวานยังกังวลจนกินข้าวไม่ลง ทำไมตอนนี้กินหอมขนาดนี้ คนละสองปลาท่องโกกินหมดในไม่กี่คำ โชคดีที่ซื้อเต้าหวยมาไม่ใช่น้ำเต้าหู้ ข้างในยังมีของแห้งนิดหน่อย ไม่ต้องใช้ช้อนพลาสติกที่ฉันเอามา ดูดดังซูดๆเข้าไปเลย แม่ของหวังเฉียนผลักเขาไปที เบาๆหน่อยอย่าปลุกเสี่ยวเฉียนตื่น ฉันเผลอร้องออกมา เอ๊ะ เธอพูดอะไรเมื่อกี้ แม่ของหวังเฉียนยิ้มแล้วบอกฉัน เช้านี้ตี 3กว่าเสี่ยวเฉียนตื่นแล้ว ฉันยังออกไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เขา กินเสร็จก็นอนต่อ เทวทูตเก่าบ้านป้าดูให้แล้ว บอกว่าไม่เป็นไรแค่ร่างกายอ่อนแอหน่อย พักผ่อนสักหน่อยก็หาย รอให้ลุงเธอกลับมาส่งของนั่นไปก็เรียบร้อย แล้วพูดจบยังเสริมอีกประโยค ป้าเก่งจริง ฮ่าฮ่าฉันพูดเหรอ ทำไมเข้ามาแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศมันแปลก ฮ่าฮ่าที่แท้หวังเฉียนตื่นแล้ว ฉันดีใจมาก นึกขึ้นได้ พ่อของหวังเฉียนเมื่อกี้ ไม่ใช่ให้ฉันถามเขาว่าทำไมกลับมาเช้าเหรอ เลยคุยกับพ่อเขาต่อ คราวนี้พ่อของหวังเฉียนลดเสียงลงบอกฉัน เสี่ยวเทียนฉันบอกเธอ เธอรู้ไหมว่าการเก็บของเก่าคืออะไร ฉันจะรู้ได้ไง ฉันไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ เฮ้เฮ้ฉันเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเห็นมาก่อน คราวนี้เห็นแล้วน่ากลัวจริง ฮ่าฮ่าพ่อของหวังเฉียนเนี่ย ดื่มเต้าหวยไปคำหนึ่ง แล้วเล่าต่อ โอยการเก็บของเก่าคือคืนวันสิ้นปี คนที่เก็บของเก่าเนี่ย ไปเก็บของที่สุสาน ยังไงล่ะฉันแทรกถาม พ่อเขาส่ายหัว อันนั้นฉันไม่รู้ คนที่ทำเรื่องนี้ได้มีน้อยมาก พวกเขาไม่เหมือนกับเธอที่มีศาลเจ้าเดียว พวกเขามีสองศาลเจ้า หนึ่งศาลบูชาบรรพบุรุษ อีกศาลบูชาของที่เก็บมาได้เมื่อปีนั้น เมื่อวานฉันไปถึงแล้ว เจอบ้านนั้นตอนฟ้ามืดแล้ว เดินทางลำบาก โทรศัพท์ก็อธิบายไม่ชัด ฉันไปไกลมากแล้ว เขาบอกฉันว่าผิดทาง โอยไอ้นี่ทำให้ฉันวุ่นวาย ถ้าฉันรู้ว่าบ้านนั้นเก็บของเก่า ฉันฟังคำป้าเธอแล้ว ป้าเธอไม่บอกเหรอว่าหลังฟ้ามืดอย่าไป ฉันคิดว่าเสี่ยวเฉียนนอนอยู่บนเตียง ฉันก็ใจร้อน ฉันเป็นยังไงไม่สำคัญ ต้องรีบทำให้เสี่ยวเฉียนหายไว ฮ่าฮ่า ฉันเลยไม่สนอะไร คืนนั้นฉันไปเลย เข้าไปในบ้านรู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า บ้านนี้หนาว หน้าร้อนแต่ไม่มีไออุ่นเลย หนาวเย็น ฮ่าฮ่า ห้องนอกมีศาลเจ้าคลุมผ้าแดง ก่อนหน้านี้ฉันโทรบอกเรื่องทั้งหมดแล้ว ตาเท่านั้นพาฉันไปที่ของขวัญเลย ฉันเห็นแล้ว โอ้โห ของขวัญนี้ยังมีศาลเจ้าอีก เขียนว่าเป็นบรรพบุรุษบ้านเขา โอยตอนนั้นฉันยังไม่นึกถึงการเก็บของเก่า แต่ก่อนแค่ได้ยินไม่เคยเห็น ตาเท่านั้นเอาธูปจากในบ้านมาจุด ห้องในหนึ่งแท่งห้องนอกหนึ่งแท่ง จุดธูปแล้ว ฉันถึงเข้าใจ ตาเท่านี้เก็บของเก่า แล้วคนเก็บของเก่าทำยังไง ฉันอดแทรกถามไม่ได้ พ่อของหวังเฉียนเล่าต่อ คนเก็บของเก่าจะยังไงเธอยังจะยังไง คนเก็บของเก่านี่มันพิลึก จุดธูปเสร็จแท่งสุดท้ายวางที่ศาลเจ้า จัดการเรื่องที่ศาลเจ้านั้น สุดท้ายวางที่ศาลเจ้านอก ตาเท่าเนี่ย หยิบยันจากศาลเจ้านอกมาให้ฉัน โอยไม่ได้ขอเพิ่ม ป้าเธอไม่บอกเหรอว่าต้อง1,800ฉันเตรียมพันไว้ แต่สุดท้ายขอแค่600เสร็จเรื่องยันแล้ว ตาเท่าบอกฉันว่าคืนนั้นอย่าทำอะไร นอนพักที่บ้านเขา ฉันกล้าเหรอ หนาวเย็น ฮ่าฮ่า มีแค่ตาเท่าอยู่บ้านคนเดียว แถมคนขับรถยังรอฉันอยู่ในรถ อีกอย่าง ยันได้มาแล้วจะนอนทำไม ฉันเลยไม่นอนบ้านตาเท่า เขาขอร้องบอกฉัน ถึงรีบไปก็ต้องรอฟ้าสางถึงจะถึงบ้าน ฉันจะคลานไปเหรอ ตอนมาฉันหาทางไม่เจอ กลับไปจะหาทางไม่เจออีกเหรอ ยังต้องรอฟ้าสางถึงบ้าน ฉันขับช้าๆก่อนฟ้าสางก็ถึงแล้ว ฉันปลดเขาออกแล้วออกมา ให้คนขับขับกลับ คนขับบอกว่าขับทางกลางคืนต้องเพิ่มเงิน เพิ่มเงินกลัวอะไร ยังไงก็ประหยัดไป400ถึงไม่ประหยัด ถ้าขับกลับมาเร็วๆฉันก็ยอมจ่าย ยังไงเธอบอกเรื่องนี้พิลึกไม่พิลึก พ่อเขาพูดถึงตรงนี้โต้ตอบกับฉัน แต่เป็นคำถามกลับ ไม่รอฉันตอบก็เล่าต่อ ขับออกไปได้ไม่นาน ได้ยินเสียงแมวร้องในรถ ทำให้ฉันกับคนขับตกใจแมวมาจากไหน รถไม่กล้าจอด ฉันหาในรถยกใหญ่ ไม่มีอะไรเธอบอกแปลกไหม ตอนนั้นเสียงนั้นดังจี๊ดๆข้างหูเลย ฉันกับคนขับได้ยินทั้งคู่คล้ายกันไหม พ่อเขาถามฉัน ฉันฟังจนงงรีบพยักหน้าอืม ฮ่าฮ่ายังมีอะไรพิลึกกว่านี้อีก ฉันหาทั้งรถไม่เจออะไร รู้สึกไม่ดี ให้คนขับขับช้าลง อย่าให้เราเจออะไรอีก ถ้าส่งยันไม่ถึงก็จบเฮ คนขับก็กลัว เธอบอกขับรถกลางคืนในหมู่บ้าน ไม่มีแสงสว่างเลย เสียงแมวมาจากไหน ตอนนั้นเขาขับรถอย่างตั้งใจ สมาธิสูงมาก ปกติหมู่บ้านเขาอยู่ติดถนนใหญ่ ลงจากถนนใหญ่ขับไม่ถึง40 นาทีก็ถึง แต่ถึงเราขับช้า ขับไปชั่วโมงหนึ่งยังไม่เห็นถนนใหญ่ เธอบอกน่ากลัวไหม อย่าพูดถึงหลงทางเลย ฉันถาม จะหลงไปไหนได้ มีแค่ทางเดียว ไม่มีทางแยก ตามทางนั้นไปถึงบ้านเขาได้เลยอยู่ข้างทาง ฉันให้คนขับเร่งหน่อย คนขับตัวเล็กเหงื่อออกแล้ว เหยียบคันเร่งขับไปอีก10 นาที ยังไม่เห็นเงาถนนใหญ่ แย่แล้วคนขับบอกฉัน พี่ใหญ่มันไม่ถูกต้อง เราเจออะไรหรือเปล่าทำไมขับออกไปไม่ได้ ฉันให้เขาขับต่อไป เขาบอกขับอะไรอีก ระยะทางอยู่ตรงนี้ ขับไปกลับได้2 รอบแล้ว เขาพูดแบบนี้หัวฉันดังวูบ หนังศีรษะระเบิดเลย แล้วยังไงล่ะ เธอบอกขับออกไปไม่ได้จะย้อนกลับไหม ย้อนกลับก็หาทางไม่เจอ สองข้างทางเป็นป่าทั้งหมด ขับไปไกลมากไม่มีบ้านคน ฉันเห็นว่าไม่ไหวแล้ว ถ้าทำแบบนี้ต่อไปน้ำมันหมดแน่ ฉันลงจากรถ หันหน้าเข้าหารถฉี่แล้วด่าทอเต็มที่ เห็นพ่อเขาหยุดฉันรีบถามต่อ แล้วยังไงต่อ พ่อเขาตบขา โชคดีจริง ฮ่าฮ่า ฉันฉี่ก่อน ไม่งั้นต้องกลัวจนฉี่ราดแน่ ฉันฉี่เสร็จเห็นแสงที่หน้ารถ สั่น ฮ่าฮ่า เหมือนไฟผี ฉันรีบขึ้นรถ คนขับก็ตกใจ เปิดไฟหน้ารถดู เดาได้ไหมว่าใคร ตาเฒ่าที่เก็บของเก่า จริงๆ แล้ว ฉันเดาได้ว่าต้องเกี่ยวกับตาเฒ่านี้ ไม่แปลกใจมาก ถามพ่อเขา แล้วยังไงต่อ แล้วตาเฒ่าก็เดินมา ถือโคมกระดาษอยู่ในมือ เขาบอกฉัน ฉันบอกแล้วไงว่าก่อนฟ้าสางถึงไม่ได้ เธอพาเทวทูตจิ้งจอกของฉันไป มันเล่นกับเธอ บังตาเธอไว้ แล้วให้ฉันเปิดหน้าต่าง ฉันเปิดหน้าต่าง ตาเฒ่าถือโคมกระดาษสะบัดที่หน้าต่าง บอกเราว่าหันรถช้าลงอย่าหันกลับมามองก็เสร็จ เสร็จแล้วเราค่อยๆขับกลับมา เสร็จแล้วฉันถามเขา ไม่เสร็จแล้วจะยังไงต่อล่ะ พ่อของหวังเฉียนเห็นฉันไม่กลัวมาก เลยเสริมว่า พูดแบบนี้ไม่สนุก เมื่อวาน ถ้าเธออยู่ด้วยจะรู้ว่ามันพิลึกแค่ไหน นี่ไม่ใช่ผีหลอกเหรอ เทียบกับเรื่องผีอื่น ฮ่าฮ่า อันนี้เหมือนฉบับให้ความรู้ ฉันถามพระเจ้า ป้าจะส่งให้หวังเฉียนตอนไหน ป้าบอกว่า โหย ไม่รีบรอตอนกลางคืน กลางวันคนในโรงพยาบาลเยอะ ให้หมอเห็นไม่ดี รอตอนกลางคืนคนน้อยแล้วค่อยส่ง สักพัก วันเอ๋อกับจางถิงถิงก็มา ทั้งสองซื้ออาหารเช้ามาด้วย ของที่ฉันเอามา คงแค่รองท้องให้พวกเขา ก็ไม่เกรงใจอะไรมาก รับไปแล้วกินเลย วันเอ๋อกับจางถิงถิง รู้แค่พ่อของหวังเฉียนไปซื้อยันให้หวังเฉียน เห็นพ่อเขาซื้อยันกลับมาดีใจกันใหญ่ โดยเฉพาะได้ยินว่าเมื่อคืนหวังเฉียนตื่นแล้ว ตื่นเต้นสุด ฮ่าฮ่า คนในห้องพักเยอะขึ้นก็โวยวายกัน ส่วนหวังเฉียนเนี่ย ถึงหลับสนิทแค่ไหนก็ถูกเราปลุกตื่น เห็นวันเอ๋อกับจางถิงถิง หวังเฉียนน้ำตาคลอ วันเอ๋อจางถิงถิงสามสาวนั่งด้วยกัน พูดอะไรกันเบา ฮ่าฮ่า ฉันไม่อยากเข้าไปยุ่ง แต่เดาว่าหวังเฉียน คงพูดถึงเรื่องที่หลับไป2 วัน จางถิงถิงกับวันเอ๋อเก็บอะไรไว้ในใจไม่ได้ แถมหวังเฉียนต้องถามทั้งสองว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองต้องตอบตามจริงแน่นอน คุยกันสักพักเห็นหวังเฉียนมีพลังขึ้น วันเอ๋อกระซิบข้างหูหวังเฉียนอะไรสักอย่าง เห็นหวังเฉียนขมวดคิ้วคิดอยู่นาน โอยร้องออกมา ดึงความสนใจของเราทั้งหมดไปได้สำเร็จ หวังเฉียนร้องโอย บอกวันเอ๋อกับจางถิงถิงว่า ต้องเป็นมีดใต้หมอนฉันแน่ ฮ่าฮ่า มีดอะไร แม่ของหวังเฉียนเหมือนนกตื่นตัว รีบถาม เมื่อกี้วันเอ๋อถามฉัน ช่วงนี้ซื้ออะไรแปลกๆกลับมาไหม หรือซื้อจากกระดาษแดงหรือผ้าแดง ฉันก็นึกว่าก่อนเกิดเรื่องฉันซื้ออะไร หวังเฉียนพูด นึกอยู่นานกว่าจะนึกออก กว่า1 เดือนก่อนที่อุโมงค์ใต้ดิน เห็นชนกลุ่มน้อยขายมีด ฉันซื้อมา1 เล่ม เธอซื้อมีดมาทำอะไร พ่อของหวังเฉียนได้ยินลูกสาวซื้อมีดมาเฉย ฮ่าฮ่า รู้สึกแปลก รีบถามเขา ไม่ทำอะไร ฉันแค่รู้สึกว่ามีดเล่มนั้นสวย อยากซื้อกลับมาใช้เป็นมีดผลไม้ หวังเฉียนอธิบาย ซื้อกลับมาแล้วรู้สึกว่ามีดใหญ่ไป ใช้เป็นมีดผลไม้ดูโหดไปหน่อย ฉันเลยไม่เอามาใช้ คืนนั้นนอนไม่หลับ ฝันตลอดคิดว่ามีดนี้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ เลยวางไว้ใต้หมอน หลังจากนั้นฝันเห็นผู้ชายมาหาฉัน อยากคบกับฉัน แต่ฉันมองไม่เห็นหน้าเขา หวังเฉียนพูดเบาลง ก็ไม่แปลก ไม่มีใครกล้าบอกว่าตัวเองฝันรักทุกวัน ยังเกิดอะไรกับผี ปั๊บ ฮ่าฮ่า แต่วันเอ๋อแอบบอกฉันทีหลัง หวังเฉียนบอกเขาว่า2 เดือนแล้วที่เขาไม่มาประจำเดือน นึกถึงที่พระเจ้าบอก ถ้าช้ากว่านี้จะท้องผี โอยรู้สึกพิลึกจริง ฮ่าฮ่า มีดนี้กับประทัดใหญ่ ประทัดใหญ่คืออะไรในภาษาตะวันออกเฉียงเหนือ ประทัดใหญ่คือประทัดดัง จุดแล้วปล่อย ดังจนสัญญาณเตือนภัยดังได้เลย ถึงเรียกว่าประทัดใหญ่ มีดกับประทัดต่างกันมาก ผีนั้นบอกว่าร่างจริงของมันคือฟ้าผ่า5 ครั้งสะเทือนเขา เราคิดว่าต้องเป็นของที่ดัง ไม่นึกว่าจะเป็นมีด เชื่อมโยงกันยังไง พ่อแม่ของหวังเฉียนมองป้าด้วยความสงสัย ป้าส่ายหัว บอกเราตรงๆว่าเขาไม่รู้ ชื่อนั้นผีตั้งเอง ใครจะรู้ว่ามันตั้งชื่อนี้ยังไง ถิงถิงพาฉันไปหอพักเธอ ฉันจะเอามีดมาให้ป้าดู ว่านี่คือร่างจริงของมันไหม ฉันบอกจางถิงถิง ทำไมไม่เรียกวันเอ๋อพูดไร้สาระเหรอ เมียตัวเองต้องถนอม กล้าไหมเธอไม่ได้ทำอะไรดี ไปหาของพิลึกแบบนั้น จะพาเมียตัวเองไปได้ไง ส่วนจางถิงถิง จ้องฉันเขม็ง ทำไมไม่ให้ฉันพาเธอไปตอนกลางคืน มีอันตรายให้ฉันไปเหรอ ฉันไม่ไปด้วยเหรอ กลางวันแสกๆจะมีอันตรายอะไร ดูความกลัวของเธอสิ ไม่งั้นเธอรอฉันข้างล่าง บอกป้าที่หอพัก ให้ฉันขึ้นไปหยิบเองได้ไหม ฉันนึกดู ตัวเองนี่ไม่น่ามากจริง ฮ่าฮ่าเลยตัดสินใจไม่ให้จางถิงถิงขึ้นไปด้วย ไม่นึกว่าแม่ของหวังเฉียนไม่ให้ฉันไป รีบห้ามฉัน เสี่ยวเทียนตอนนี้อย่าไปหยิบมา ของนั้นยังไม่ได้ส่งไป ถ้าเธอหยิบมาแล้ว มันเกาะเสี่ยวเฉียนบ้านฉันอีกจะทำยังไง รอส่งเสร็จตอนกลางคืน ให้ลุงเธอไปหยิบ ไม่ให้เด็กๆไปของนั้นไม่ดี พวกเธอสัมผัสน้อย ฮ่าฮ่าฉันฟังแล้วเห็นว่าแม่เขาพูดถูก เลยไม่ยืนยันต่อ เพราะคืนนี้มีเรื่อง เลยรู้สึกว่ากลางวันผ่านไปช้ามาก ทำไมรอพระอาทิตย์ตกดินไม่ลงสักที ฉันคิดจะรอวันเอ๋อไปบ้านจางถิงถิง นอนพักคืนหนึ่ง ไม่นึกว่าทั้งสองตัดสินใจอยู่เป็นเพื่อนหวังเฉียนอย่างมีน้ำใจ ฉันห้ามไม่ฟัง ทำได้แค่ยอม ฉันเลยไม่ไปไหน เพราะฉันไม่ไป แม่ของหวังเฉียนถามความเห็นพระเจ้าเป็นพิเศษ กลัวว่าราชวงศ์นั้นจะมาวุ่นวายอีก พระเจ้าก็ไม่น่ามาก บอกว่าไม่เป็นไร เราไม่มียันเก็บของเก่าเหรอ ถ้ามาวุ่นวายอีกก็ใช้มัน พูดจริง ฮ่าฮ่าฉันฟังแล้วไม่ชอบ ถ้าฝันวันนั้นเป็นจริง ราชวงศ์นั้น โอย คือคนที่ช่วยฉันตบทีหนึ่ง ไล่หนุ่มปากจิ้งจอกไป เขาช่วยฉัน แถมยังเตือนคนของพระเจ้าต่อหน้า อย่ามายุ่งกับฉัน เป็นพวกเดียวกัน จะใช้วิธีจัดการศัตรูกับพวกเดียวกันได้ยังไง แน่นอนป้าคนนี้แค่ล้อเล่น ใช้เงิน1,000 กว่าบาท รวมค่าเดินทาง ของที่ใช้เงิน1,000 กว่าบาทเอามา จะใช้กับเรื่องไร้สาระ แม่ของหวังเฉียนคงไม่ยอม ถึง2 ทุ่มกว่า พระเจ้ามองออกไปข้างนอก มืดพอสมควรแล้ว เพราะในโรงพยาบาลมีไฟถนนเยอะ มองไม่เห็นดาวขึ้นเลย เดาเอาเอง น่าจะพอแล้วล่ะ พระเจ้ามองท้องฟ้า ถึงไม่เห็นอะไร บอกพ่อแม่ของหวังเฉียน เดี๋ยวดูหวังเฉียนให้ดี ฉันจะให้เขาดื่มน้ำยัน เจ้าไร้หน้ามาคงมา ไม่ว่าเกิดอะไร ต้องให้เขาดื่มน้ำนี้ให้ได้ พูดเสร็จคิดแล้วเน้นกับพ่อของหวังเฉียน ถึงตอนนั้นห้ามตีห้ามด่า ถ้าทำให้สลบจะจัดการยาก พ่อของหวังเฉียนรีบพยักหน้าเข้าใจ อากาศในห้องพักตึงเครียดทันที ฉันกับพ่อของหวังเฉียนนั่งข้างหวังเฉียน พร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน วันเอ๋อกับจางถิงถิงนั่งบนเตียงว่าง แม่ของหวังเฉียนเดินไปมาบนพื้นด้วยความตื่นเต้น พระเจ้าใช้ชามพอสเลนสีขาวเทน้ำแร่ หยิบไฟแช็ก จุดยันที่พ่อของหวังเฉียนไปเอามา ยันเก็บของเก่า ยันนั้นจุดไฟยากมาก เหมือนไม่เต็มใจ ค่อยๆ ลุก แต่ควันเยอะ ยันกระดาษสีเหลืองขนาดฝ่ามือ เผาไป10 กว่าวินาทีถึงไม่หมด แถมขี้เถ้ากระดาษ ไม่เหมือนขี้เถ้าปกติที่ลอยเบา ฮ่าฮ่ารู้สึกหนัก แถมเหนียวหนืด อาจเป็นภาพลวงตาของฉัน ยังไงยันนั้นดูไม่ดีเลย ฉันมัวจ้องพระเจ้า ลืมหวังเฉียน แม่เขา ร้องโอยดึงความสนใจฉันไป เห็นแม่เขาจ้องหวังเฉียนตาไม่กระพริบ ฉันถึงรู้สึกไม่ดี หันกลับมา หวังเฉียนนอนบนเตียงตาขาว โอยแม่เจ้านี่มันอะไร ฉันมองพระเจ้าขอความช่วยเหลือ พระเจ้านิ่งมาก ให้ฉันกับพ่อของหวังเฉียนพยุงหวังเฉียนขึ้น เราสองคนพยุงหวังเฉียนคนละข้าง มือฉันวางที่หลังหวังเฉียน รู้สึกชัดว่ากล้ามเนื้อหลังหวังเฉียนตึง แข็งเหมือนแผ่นเหล็ก โอยเหมือนชักจริงๆ ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันสัมผัสหลังหวังเฉียน รู้สึกกล้ามเนื้อกระตุก ตาขาวด้วยรีบถามป้าตื่นตระหนก พระเจ้าเนี่ย ให้พ่อของหวังเฉียนง้างปากหวังเฉียน พ่อเขาให้ฉันพยุงไว้ แล้วใช้สองมือง้างปากหวังเฉียน แต่ไม่กล้าใช้แรงเยอะ กลัวลูกสาวเจ็บ เหนื่อยจนเหงื่อท่วมหน้าผาก ก็ง้างปากหวังเฉียนไม่ออก แม่ของหวังเฉียนร้อนใจ พุ่งเข้ามา บีบแก้มหวังเฉียนออกแรง พ่อของหวังเฉียนร้องข้าง ฮ่าฮ่าเบาเบาเบาฮ่าฮ่าเดี๋ยวแก้มลูกพัง เห็นหน้าแม่เขาดุ ฉันอดร้องไม่ได้ผู้หญิงแบบนี้ ห้ามยุ่งเด็ดขาด เป็นแม่ยายก็ไม่ไหว พลังดุนี้โคตรน่ากลัว ปากของหวังเฉียนถูกแม่เขาง้างสำเร็จ พระเจ้ายื่นน้ำยันมา แม่เขากำลังจะรับน้ำยัน ทันใดนั้นพระเจ้าปล่อยมือ แม่เขายังไม่ทันตั้งตัว หวังเฉียนร้องโหยหวนจากลำคอ แรงมหาศาลผลักแม่เขาออกไป เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงในชั่วพริบตา ฉันยังไม่ทันเข้าใจสถานการณ์ หวังเฉียนเหมือนหัวจิ้งจอกคืนนั้นแปะ พุ่งมาจะกัดฉัน ฉันบอกก่อนว่าฉันไปยุ่งกับใคร อีกอย่างฉันเคยเจอท่านี้มาแล้ว ตอนนั้นฉันหลบไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ฉันหลบไม่ได้ ฉันผลักหวังเฉียนไปทางพ่อเขา กระโดดหลบไปข้างหลัง พ่อของหวังเฉียนเพิ่งพยุงหวังเฉียนไว้ ได้ยินเขาร้องโอยดังลั่น ที่แท้หวังเฉียนก้มลง กัดมือพ่อเขา พระเจ้าตอนนี้โมโหแล้ว ตะโกนใส่หวังเฉียนด้วยเสียงต่ำลืมไปแล้วเหรอว่าวันนั้นสัญญาอะไรไว้ เธอฝ่ากฎสวรรค์ต้องรับโทษจากสวรรค์ อยู่ในมือม้าสารของเรา เธอรับโทษเงียบ ฮ่าฮ่าไม่งั้นไม่ปล่อยเธอ ให้เธออยากฝึกตนต่อก็ไม่ได้ หวังเฉียนปล่อยมือพ่อเขา ฟันยังมีรอยเลือด โอยแม่เจ้าดุจริง ฮ่าฮ่ากัดพ่อตัวเองจนเลือดออก จ้องพระเจ้าดุ ฮ่าฮ่าตอนแรกบอกแค่บังคับตามกฎ ไม่ได้บอกว่าจะทำลายวิถีฉัน เธอวางกับดักหลอกฉัน ถึงฉันเจอภัยก็ไม่ปล่อยเธอ ป้าส่งเสียงเย็นชา อย่าแก้แค้นก็ไปฝึกตนเงียบ ฮ่าฮ่าดูเมื่อไหร่จะล้มศาลฉันได้ วันนี้เธอดื่มให้เรียบร้อยถ้าขัดขืนอีก ฉันจะกดเธอลงนรกเดี๋ยวนี้ หวังเฉียนลืมตาโต จ้องตาใหญ่ เหมือนจะลุกขึ้นจริง ฮ่าฮ่าตาคล้ายจะบิดเบี้ยว ร้องให้สะอึกสะอื้นแล้วร้องเพลง หัวหยงตัวน้อยพาฉันไป กองทัพไหนกล้าขวาง ร่างพันปีฉันไม่เอา สละวิถีเพื่อเป็นเซียน ไปสวนพีชของหลวงหวังดูแลต้นพีชมีเขาเป็นกรง หัวหยงจากนี้เป็นนางเซียน ฉันคืนวิถีลงสู่โลกมนุษย์ หวังแค่วันที่3เดือน3ทุกปี ถ้าฉันอยู่พื้นดินเธออยู่บนฟ้า ฉันในยมโลกค้นหาหุบเขาชั่ว เธอบนเขาเซียนส่งข่าวนัดแนะ วันพบกันใหม่ของเรา กล้าท้าพี่เซียนเปลี่ยนฟ้าใหม่ โอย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 หวังเฉียนร้องเพลงแบบนี้ ฉันรู้สึกห้องพักเย็นวูบ ลมเย็นพัดเข้ามา เย็นจนคนสั่น ฉันคิดว่าเป็นภาพลวงตา แต่ก้มลงดู เท้าฉันสั่นเบา ฮ่าฮ่ามีลมเย็นพัดจริง ฮ่าฮ่าป้าได้ยินหวังเฉียนร้องเพลงก็ตะลึง ร้องว่าไม่ดี ยื่นน้ำยันให้ฉัน นั่งลงกับพื้นสั่นเหมือนคนบ้า โอยวันเอ๋อกับจางถิงถิงตกใจร้อง พ่อแม่ของหวังเฉียนไม่รู้จะทำยังไง แม่เขาคุกเข่ากราบหวังเฉียน พ่อเขาเพราะพระเจ้าเตือนไว้ก่อน ห้ามตี ห้ามด่า ร้อนใจยกมือขึ้นแล้ววางลง โมโหถามเขา เธอจะทำอะไรกันแน่ ทำยังไงถึงจะปล่อยลูกสาวฉัน หวังเฉียนร้องเสร็จเริ่มร้องไห้ ยิ่งร้องยิ่งเบา เหมือนจะขาดใจ ได้ยินวันเอ๋อร้องโอย ดังเปรีย ฮ่าฮ่าลูกปัดพุทธที่วันเอ๋อใส่ขาดเอง ตกพื้นดังเปรีย ฮ่าฮ่าลูกปัดไม้จันดำตกพื้น เสียงใสกลบเสียงร้องของหวังเฉียน ฉันหันกลับไป เห็นหวังเฉียนตื่นตระหนกมองตาใส ตาใสแจ๋วและไร้หนทาง ไม่มีแววดูเมื่อกี้ ฉันไม่รู้ตัวพุ่งไป บีบแก้มเขา กรอกน้ำนี้ให้เขา ไม่สนว่าเขาจะสำลักไหม กรอกให้หมด เหลือขี้เถ้านิดหน่อย ฉันจะวางชามลง เห็นพ่อเขาพุ่งมา ป้ายขี้เถ้าที่เหลือ ใส่ปากหวังเฉียนทั้งหมด ฉันสังเกตตาของหวังเฉียน ชั่วพริบตากลายเป็นดุ แต่ความรู้สึกนั้นหายไปทันที หวังเฉียนร้องไว้แล้วอาเจียน ฉันยืนอยู่หน้าเขา อาเจียนใส่กางเกงฉันเต็ม ฮ่าฮ่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะขี้เถ้าหรืออะไร ที่อาเจียนออกมาเป็นน้ำเมือกสีดำ เหม็นสุด ฮ่าฮ่าเหตุการณ์สุดท้ายเกิดขึ้นในชั่วพริบตา จนหวังเฉียนอาเจียนใส่ฉัน เทวทูตเก่าของป้าถึงลงมา ไม่พูดอะไรสั่นอยู่กับพื้น แม่ของหวังเฉียนตอนนี้ น้ำมูกน้ำตาเต็มหน้าไม่ทันเช็ด คุกเข่าถามป้า พี่สาวส่งไปหรือยังเกิดอะไรขึ้น นี่มันยังไง สั่นอยู่อีกพักป้าถึงพูด ฉันคือหัวหน้าสำนักหูเทียนป้ามีเรื่องยุ่งตลอด รีบร้อนลงม้าสอบผ่าน โชคดีที่มีหัวหยงตัวน้อยช่วยอวยพร มีเด็กทองตัวน้อยช่วยจากด้านหลัง ถึงไม่เกิดเรื่อง โทษฉันที่ประมาท โทษฉันที่ประมาท ฉันได้ยินโอยถือว่าไม่มีอะไร รีบพูดกับหัวหน้าสำนักของป้า ทุกอย่างมีเหตุไม่คาดฝัน โชคดีที่โชคเราดี ไม่เสียหายก็พอ หัวหน้าสำนักแบบนี้ถือว่าเสร็จแล้วใช่ไหม หัวหน้าสำนักหูเนี่ย คือป้าพยักหน้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว คราวนี้ไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะระเบิดร่างจริงมันด้วยประทัดไฟ ถึงจะคลายแค้นในใจฉันได้ หัวหยงตัวน้อยคายของชั่วร้ายออกมาหมดก็หาย ลูกผีในท้องหายไปแล้ว เด็กทองตัวน้อยรีบไปล้างตัวแปดอรหันต์ต้องขอบคุณเด็กทองตัวน้อยดี ฮ่าฮ่าวันนี้โชคดีที่มีเขา พ่อของหวังเฉียนรีบรับคำบอกเทวทูตเก่า เทวทูตเก่าถ้าไม่มีอะไรก็กลับเขาด้วยม้า คุ้มครองลูกสาวฉันให้หาย พรุ่งนี้ฉันจะซื้อหัวหมูไก่ตัวผู้ใหญ่ไปถวาย หัวหน้าสำนักหูโบกมือ